เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับผมและนี่คือเกม sunkenland นะครับผมก็วันนี้ จะมาแจ้งข่าวสารนิดหน่อยครับเพราะว่ามันมีการอัปเดตขึ้นมา นิดนึงครับผมแต่ครั้งนี้การอัปเดตครั้งนี้มันจะมีอะไรที่มันแตกต่างออกไปนิดนึงคือของเราในตัวจะหายนะครับผมอย่างเช่น <laughs> ตอนนี้ครับผมนะเห็นไหม เห็นไหมตอนนี้คือของในตัวผมหายหมดเลยทั้งชุดกงชุดเกราะปืนที่อยู่ใน quick slot ในเข็มขัด belt เนี่ยคือหายหมดเลย ทุกอย่างคือเหมือนเริ่มต้นใหม่ครับผมนะแต่มันมีวิธีแก้อยู่นะครับผมนะใครที่เจอปัญหาเดียวกับผมไม่ต้องตกใจครับเพราะว่ามันมีวิธีแก้อยู่ตอนแรกผมเข้ามาผมก็ตกใจเหมือนกันแหละเพราะว่าเอ้ยชิบหายแล้วเข้าผิด save หรือเปล่าอ๋อแต่ถูก save แล้วครับผมแต่ครั้งนี้ที่ผมไม่ตกใจเพราะว่าหนึ่งคือเขามีการแจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับผมในการอัปเดตนะ ในของส่วนของตัวเกมเนี่ยเขาได้แจ้งไว้นะหน้าข่าวสาร ซึ่งผมก็ไปอ่านมาคร่าวๆแล้วนะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นวันไหนซึ่งผมเข้ามาเล่นกะจะมาทำคลิปใน part ที่7แหละแต่บังเอิญมันเข้ามามันเป็นแบบนี้พอดีก็เลยเห็นอ้าวมีอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วซึ่งวิธีแก้ครับก็มีวิธีดังนี้นะครับผมเดี๋ยวตามผมไปดูได้เลยนะ เห็นไหมไม่ต้องตกใจครับไม่มีของอะไรนะเดี๋ยวมีวิธีแก้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงนะมา เอาละขั้นแรกนะครับผมก็ใครที่จะทำการดึงของใน save เก่าเราเนี่ยออกมานะครับผมซึ่งมีวิธีง่ายๆครับคือคุณเข้ามาตามผมได้เลยนะ เข้าไปที่ sunkenland นะครับผมแล้วคุณมาที่ ตรงนี้ครับตัวเกมนะกดคลิกขวา แล้วมาที่คุณสมบัติครับปึ๊บ คราวนี้ครับเราก็เลื่อนลงมาที่ beta ครับผมนะ beta คือตัวนี้ เห็นไหมเสร็จปุ๊บมันจะมีขึ้นอยู่ครับว่าการเข้าร่วมทดสอบ beta ถ้าไปใครเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็เลือกตัวที่4นะครับผมแล้วก็มาที่ตัวนี้เสร็จแล้วครับเรากดคำว่าตรงนี้ ที่เป็นลูกศรเลื่อนลงนะครับผมสีฟ้า มันจะมีให้เราเลือกครับเวอร์ชันก่อนหน้านี้ซึ่งเราก็ต้องมาเลือกนะครับผมเป็นเวอร์ชันก่อนหน้านี้ได้เลยสมมติผมมาเลือกเป็นตัวนี้นะ old version ครับผม older version of the game ปุ๊บผมก็กดเลือกไปครับ เสร็จแล้วคราวนี้มันก็ จะขึ้นอยู่ทางซ้ายมือครับเห็นไหมว่ามันจะให้เราอัปเดตนะครับผมแล้วก็จะมีเขียนต่อชื่อเกมว่า old version ครับผมคือเวอร์ชันเก่า คราวนี้เรากดกากบาทออกครับแล้วก็กดอัปเดตปุ๊บ กดไปได้เลยครับ ก็รอประมาณไม่กี่วินาทีนะ อันนี้ผมก็โหลดเสร็จเรียบร้อยครับปุ๊บเรากดเล่นได้เลยครับผม กดเข้าไปเลยครับ เข้าไปในตัวเกม อันนี้คือการอัปเดตล่าสุดนะครับผมนะ วิธีการจะดึงของคืนนะครับผมซึ่งหลายคนผมว่าน่าจะรู้แล้วแหละ เห็นไหม ผมก็กด start เกมครับปึ๊บ create เกม เริ่มเข้าไปครับ อันนี้ก็รอเริ่มปกตินะครับผมรอเริ่มปกติได้เลย มาดูกันครับเห็นไหม ตัวละครผมก็ จะมาโผล่ที่บ้านนะครับผมซึ่งไม่ใช่ที่เกาะเริ่มต้นแล้วนะครับผม ถ้า อันนี้เรากด M ดูก่อนนะกด M ดูก่อนปุ๊บเห็นไหมแมปผมก็จะอยู่ปกติ มันก็จะขึ้นเลยครับว่า ผมไปไหนมาบ้าง แต่คราวนี้ ถ้าถามว่าของในตัวผมหายไปไหนเพราะว่าของในตัวผมเนี่ยผมเอาไปเก็บไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับวิธีแก้นะครับผมคือคุณก็ถ้าสมมติคุณเข้ามาในเซฟเก่าแล้วคุณก็ทำการนะครับผมนะเอาของเนี่ยไปเก็บไว้ในกล่องเนี่ยกล่องเนี่ยไอ้กล่องที่เรากล่องไหนก็ได้ครับผมมีที่เก็บของไว้ก่อนอ่ะซึ่งของในเกมมันจะไม่หายครับที่อยู่ในกล่องนะแต่ถ้าของที่อยู่ในตัวเราเนี่ยมันจะหายหมดเลย ซึ่งเราก็ต้องเอาของเนี่ยมาเก็บใส่กล่องไว้ สมมติคุณเข้าเวอร์ชันเก่าอยู่ที่ผมทำให้ทำตามมานะ คุณก็ทำการเอาของเนี่ยใส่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 ให้หมดเนี่ยเห็นไหมเกาะเกิดผมใส่ไว้หมดละ คราวนี้พอผมใส่เสร็จปุ๊บวิธีต่อไปครับ แล้วก็เข้าเล่นตามอัปเดตเกมปกติแล้วก็กดออก กดออกได้เลยอันนี้คือผมใส่ไปก่อนแล้วนะผมขอแจ้งไว้ก่อนนะ ผมก็กดออกครับ กดออกไป ออกปกติ quit game ไหมครับคราวนี้เราก็จะทำการนะครับผมกลับไปที่เวอร์ชันเดิม เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันที่มันอัปเดตล่าสุดครับซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้มันเป็นเวอร์ชัน 1.10 นะครับผมนะ แล้วก็มีการเพิ่มอะไรหลายๆอย่างครับซึ่งตอนนี้หลักๆที่ผมเห็นนะจะมีการเพิ่มเกาะมา2เกาะเป็นเกาะขนาดเล็กชื่อว่าเกาะยางและเกาะเป็ดนะครับผมนะหรือไม่ก็เกาะเป็ดยาง อะไรประมาณนี้เนี่ยแหละแล้วก็มีการเพิ่ม ต้นฝ้ายนะครับผมนะในเกาะของ Radio Island ก็คือเกาะ เสาสัญญาณวิทยุก็คือมีต้นฝ้ายครับซึ่งเราสามารถใช้ผ้าคัตตอนได้แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> แล้วก็ มีการเพิ่มนะครับผมนะ จำนวนกองยาง มีการเพิ่มจำนวนกองยางด้วยนะครับผมแล้วก็มีการค้นของในเกาะหลายๆอย่างที่อาจจะมีมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะมีการแสดงปืนนะครับผมแต่ละประเภทกับกระสุนที่มันสามารถเข้ากันได้นะครับผมว่าปืนนี้ใช้กระสุนอะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมก็มีการเพิ่มเข้ามา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันสุดท้ายครับจะมีการ ชุดเกราะและหมวกเริ่มต้นเนี่ยสามารถสร้างด้วยหนังแทนได้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนะอันนี้คือการเพิ่มเข้ามาแล้วก็มีการแก้บั๊กนิดๆหน่อยๆครับคือการกระโดดลงในน้ำแล้วก็ลดจังหวะเสียงไม่เสียงดังเกินไปอะไรประมาณนี้ครับผมก็มีการอัปเดตค่อนข้างจะเยอะ ส่วนใหญ่ก็เป็นการแก้บั๊กครับผมแล้วก็มีการ ลด status ของค่าอาหารน้ำ ที่แบบว่าเราจะเวลานอนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราตื่นมาครับคือมันก็จะไม่หมดเยอะขนาดนั้นก็คือเขาก็จะลดให้ตรงนี้ไปก็ถือว่าโอเคครับผมนะ แล้วก็มีการ เวลากินอาหารกินน้ำเนี่ยทำให้สุขภาพดีขึ้นเล็กน้อยครับผมก็คือเหมือนการเพิ่มเลือด ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือน้ำซึ่งตอนนี้อาหารอ่ะมันเพิ่มได้อยู่ แล้วก็นี่ครับมันมีอันนี้เลย ความจุของเรือครับผมเพิ่มขึ้นประมาณ 5 unit ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเพิ่มเยอะแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะ แล้วก็ มีการอันนี้นะครับผมเหมือนเพิ่มพวก ธาตุเหล็ก อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกเหล็กครับผมนะ แล้วก็พวกทองแดงสาหร่ายต่างๆครับ ให้มันมากขึ้น ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันไปเพิ่มตรงไหนนะ อันนี้ก็ต้องไปดูกันในเกมอีกทีนึง แล้วก็เพิ่มการสร้างยางแล้วก็ผ้านะครับผมนะ นี่ครับสามารถ craft ยางและผ้าได้แล้ว แล้วก็ปรับปรุงความเร็วในการฟื้นฟูก็คืออาจจะ regen เลือดได้ไวขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ เห็นไหมแล้วก็มีความแข็งแกร่งนะครับผมลดการใช้ไฟฟ้าของไฟฉาย อันเนี้ยกูเห็นด้วย <laughs> เห็นด้วยอย่างแรงนะครับผมเพราะว่าไฟฉายผม craft มาแล้วใช้ไม่เกิน2นาทีแม่งหมดแล้ว <laughs> ทำแบตเตอรี่ตั้งนานกว่าจะหาได้ครับผมนะแม่งหมดอย่างไวอันนี้ก็เห็นด้วยครับผม แล้วก็มีการเหมือน เป็นการ สร้างความเสียหายจากมีดได้รับการแก้ไขเรียบร้อยครับ แล้วก็มีอีกหลายๆหลายๆอย่างเลยครับผมนะ นี่ครับ แล้วก็มี อะไรอีก ลดการใช้ไฟฉาย แล้วก็เวลาตายครับ สังเกตนะเวลาตายปุ๊บเลือดเราเนี่ยมันจะเหลือน้อย แล้วก็มี stamina กับenergy เราเนี่ยเหลือน้อยครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนใหม่แล้ว ผมก็ยังไม่ได้ไปลองครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็มีขยาย ขนาดปล่องไม้นะครับผมเป็น 20 unit นะครับผม ซึ่งผมไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงแบบไหนหรือเปล่านะ แต่ต้องไปดูอีกทีหนึ่งครับ อาจจะเก็บของได้เยอะขึ้นหรือเปล่าในของกล่องไม้ แล้วก็มีไฟแขวนนะครับผม ขนาดก็จะเล็กลง ซึ่ง ไฟแขวนเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราติดตั้งปุ๊บ มันจะห้อยลงมาครับผม ซึ่งเพดานเราเนี่ยแค่เอาไปติดมันปุ๊บเนี่ยมันก็เดินติดแล้ว ผมคิดว่าเขาน่าจะปรับให้มันเล็กลงกว่าเดิม อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม แล้วก็มีอัปเดตอีกนิดๆหน่อยๆครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นการแก้บั๊ก มา วิธีแก้ครับผม วิธีแก้ครับ นี่ครับผมนะ คุณก็ไปที่ sunkenland เหมือนเดิมครับ ซึ่งมันจะขึ้นว่า Old Version อยู่ ซึ่งที่เราทำไปก่อนหน้านี้ แล้วก็กลับมาที่เหมือนเดิมครับ คุณสมบัติครับผมนะ แล้วก็มาที่ beta ครับ พอเสร็จปุ๊บ คุณก็มาเลือกตัวนี้ครับผม Old Version จากแบบเดิม คุณก็กดคำว่าไม่มีครับ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เห็นไหม มันก็จะให้เราอัปเดตเหมือนเดิมครับ คุณก็กดอัปเดตไปเลย ปั๊บ อัปเดตไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง กดอัปเดตไปครับ แป๊บเดียว คุณก็กดเล่นได้เลยครับผม มา เรากดเล่นได้เลย นี่ครับ กดเข้ามา อ่ะพอเข้ามาเสร็จปุ๊บ ถ้าเป็นเวอร์ชันล่าสุด ใครที่เข้ามาเวอร์ชันล่าสุด เขาจะมี important notice notice ไว้นะครับผมนะ ก็คือ นี่ครับ เขาก็จะเขียนบอกกันเลยว่ามีอัปเดตอะไรบ้างเวอร์ชันนี้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน0.1.10 นะครับผม Vector 3 Studio สังเกตขวาล่างให้ดีนะครับผม เราก็กดเริ่มเกมครับ ไม่ต้องตกใจครับ ตัวละครยังอยู่หมดทุกอย่างถ้าคุณเก็บของใส่กล่องเรียบร้อย ไม่มีปัญหาครับทำตามที่ผมบอก คุณก็กด create เกม เริ่มเกมปกติครับ เข้าเล่นปกติได้เลย มา เข้ามาครับผม ครับ คราวนี้เราก็จะเข้ามาในตัวเกมแล้ว เห็นไหมซึ่งบ้านเบิ้ลอยู่หมดนะครับผมนะ อยู่หมดเลย เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมคราวนี้เราก็ เห็นไหมมันเป็นการอัปเดตเข้ามา มันจะเข้ามาที่จุดเริ่มต้นนะครับผม คราวนี้เราก็กลับไปที่บ้านครับ กูจะโดนฉลามกัดก่อนหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามีฉลามเดี๋ยวผมจะลองทดสอบก่อนว่าเลือดเรามันสามารถ เวลาตายแล้วมันจะเป็นยังไงนะ แต่ตอนนี้ผมไม่เจอฉลามไง แล้วก็สังเกตง่ายๆครับ ตอนนี้เกาะ มันจะ อัปเดตขึ้นมา แต่ผมไม่รู้ว่าเกาะตรงไหนบ้าง แต่นะครับผมเกาะที่เราเคยไปเนี่ย มันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายคำถามหมด ซึ่งเราต้องไปเปิดใหม่ แต่ในการเปิดใหม่ครับ มันก็จะมีการสำรวจไปแล้ว เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมทุกอย่างครับ แต่เพียงแค่ว่าเราก็ต้องไปสำรวจใหม่อีกทีนึง แต่ผมกลับไปบ้านก่อนตอนนี้ มาครับ เห็นไหมมันก็จะขึ้นว่าเราค้นพบใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วเราเนี่ยค้นพบไปแล้ว ผมก็ค้นไปประมาณ 81% ก็คือปกติครับ เหมือนเดิมเลย แล้วก็หาทางขึ้นบ้าน ปึ๊บ มาเห็นไหมบ้านก็ยังอยู่ครบครับ อยู่ครบเลย เห็นไหมว่าทำไมเรือผมได้มันมี4อันวะ มันมี4 2 3เฮ้ยแต่เมื่อกี้ที่ผมเห็น4นะ <laughs> อ๋อเครื่องบินอันนึงโอเคเป็นเครื่องบินนะ เห็นไหมอันนี้ครับแล้วก็มาดูกล่องที่เราเก็บของไว้อันนี้มีไหมอันนี้ไม่มีครับนี่มาดูกล่องนี้ เห็นไหมครับของที่เราไปเก็บในเวอร์ชันก่อนหน้านี้ที่เราทำการมาเก็บของไว้เนี่ยมันก็จะอยู่ครบเลยชุดเกราะหมวกแล้วก็ใส่ครับผมนะปกติ มาลากเข้ามาเลยครับ ลากเข้ามาเลย เห็นไหมครับ ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละแต่อันนี้คือในกรณีที่ใครไม่รู้นะครับผมก็ลองทำตามผมได้นะครับผมนะ เวลาเกมมีอัปเดตอะไรผมก็จะอ่านก่อนแหละเพราะว่าบางทีมันสำคัญนะครับผมมันไม่ใช่แค่เป็นแค่เกมนี้นะหลายเกมก็เป็นนะ เห็นไหมปืนผมก็อยู่ครบครับผมว่าทำการดึงกลับมา อันนี้เห็นไหมขวานเริ่มต้น เอาออกไป ผมก็ดึงกระเป๋าใส่มาครับผม กระเป๋าใส่มา ดึงปืนปกติครับ ขวานค้อนก็ว่าไป red dot ใส่ไปครับผม อันนี้เห็นไหมผมว่ากล่องอ่ะสามารถเก็บของได้เยอะขึ้นเห็นไหม ใช่ไหมอันนี้กล่องเอ้ยอันนี้มันเป็นกล่องอะไรอ่ะกล่องเหล็ก ถ้าเป็นกล่องไม้เมื่อกี้นี้นะมีกี่แถว1 2 3 4 5 5แถวครับ1 2 3 4 5 5แถวเหมือนกัน แต่ผมว่าน่าจะเก็บได้เยอะขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้สังเกตเลย <laughs> ลืมเลย นี่ครับแล้วก็ของในเรือ ไปดูเรือลำนี้ก่อนครับ ว่าเก็บของได้เยอะขึ้นหรือเปล่า เหมือนจะเท่าเดิมหรือเปล่าวะ <laughs> เหมือนจะเท่าเดิมนะแต่อาจจะหมายถึงว่า20 unit ก็คือ stack ไม้หรือเปล่า ไป เริ่มดูกันเลยครับ อันนี้ไม้ผมทำไว้7อัน อ้าวนี่ไง อ๋อคือของไม้ก็คือเป็นไม้ครับไม้แบบว่า storage wood ก็คือเราสามารถเก็บของที่เกี่ยวกับไม้ครับผมในการใช้โดยมันจะเพิ่มจาก15เป็น20นะครับผม นี่อันนี้เลยนี่ครับก็คือเพิ่มไป อ๋อจริงๆผมอยาก <laughs> แล้วถามว่าดีไหมก็ดีเหมือนกันนะครับผมนะแต่ผมขอไปดูเหล็กก่อนว่าเหล็กมันอัปเดตขึ้นด้วยหรือเปล่าจาก10ครับผม ไม่อัปเดตนะก็คือเป็นเพิ่มแค่ไม้อย่างเดียว โอเคก็อัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะ ไม่มีอะไรมากครับเนี่ยหลักๆก็คือจะประมาณนี้มีเพิ่มเกาะใหม่มีอัปเดตแก้บั๊กต่างๆแล้วก็เวลาโดดลงน้ำเสียงก็จะเบาลง แล้วมีไอเทมการ craft ใหม่ๆด้วยหรือเปล่านะ บิว อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมลอง craft อันนี้ก่อนไอตัวที่เป็นโคมไฟเนี่ยครับผมว่ามันเล็กขึ้นหรือเปล่า ใช้อะไรบ้างนะเมื่อกี้นี้ ทดสอบครับ อ่ะมาทดสอบก่อนนะ เอาเป็นตัวนี้ครับผมปักหมุดไป ใช้เป็นเหล็ก5เชือก1อ่ะมาครับ เหล็ก5เชือก1ครับ ได้เลย อ่ะมาครับปุ๊บ มันก็จะเล็กขึ้นหรือเปล่าเห็นปะมันเล็กขึ้นนะเห็นไหมตอนแรกเนี่ยคือมันเยอะมากครับเนี่ย เวลาผมเดินอ่ะมันติดเลยมันจะติดเลยครับผมเพราะว่ามันห้อยลงมาเยอะแต่อันนี้คือมันขนาดมันเล็กลงก็โอเคครับถือว่าใช้ได้ นั่นแหละแจ๋วเลยก็หลักๆประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีจังหวะที่เราตาย เดี๋ยวผมขอเอาของเก็บไปในนี้ก่อนเพราะว่าผมจะทำการตายนะ ปึ๊บ เอาเป็นว่าเอายังไงดีเวลาโดดลงน้ำปุ๊บเสียงก็จะเบาลง เห็นไหม เบสที่ในการกระโดดปุ๊บมันก็จะเบาลงไปนิดนึง อ่ะเดี๋ยวผมขอจมน้ำตายไปก่อนครับ เดี๋ยวก่อนจมน้ำตายใช่ ทดสอบอย่างแรกเลยครับผมคือการนอน ตอนนี้ค่าอาหารค่าน้ำผมอยู่ที่ประมาณ 80% อ่ะ 80% ผมลองไปนอนดูก่อนครับมันน่าจะลดลงไปเยอะ เห็นไหมคือมันก็ลดไปเยอะมากครับผมนะจากปกติคือนอนแต่ละทีก็ <laughs> แม่งลดทีเหลือแบบแดงแดงปิ่มเลย อ่ะคราวนี้ก็ทำการตายนะครับผมอ่ะผมจะลองขาดอากาศหายใจตายดูนะ มาดูครับว่ามันจะอัปเดตไปได้เยอะแค่ไหน หลักๆก็ยังมีอะไรไม่มากครับ มีเพิ่มเกาะนิดๆหน่อยๆมาต้องให้เวลาเกมเขาอัปเดตไปเรื่อยๆ อ่ะผมก็จะลองดูครับผมนะ ส่วนเรื่องการเก็บของผมว่ายังไม่มีการอัปเดตเข้ามา อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าแจ้งผิดไป แต่เป็นการเพิ่มไม้wood storage ก็คือเพิ่ม stack นั่นเอง สามารถเก็บจาก 15 เป็น 20 ได้นะครับผม อันนี้ผมก็รอเวลาครับ เรามาดูกันว่าเวลาเราตายแล้วเนี่ย มันจะปรับเปลี่ยนไปแบบไหน คือ stamina กับ Energy เรามันจะเพิ่มมาเยอะแค่ไหน แล้วก็ดูเลือดเราด้วยครับผมนะ มาเดี๋ยวมาทดสอบครับ ตอนนี้โคตรมืด <laughs> มองอะไรไม่เห็น อ่ะ รอไป อ่ะ อันนี้ผมก็กด Simple Base รอประมาณ 10 วินาทีครับ รอ มาดูกันครับผม ปั๊บ เห็นไหม คือเลือดมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ซึ่ง ก่อนหน้านี้มันจะ เขาเรียกว่ายังไงนะ มันจะมีอยู่แค่ประมาณ 10% อ่ะ ไม่ 10 ก็ 20 อ่ะ <laughs> มันน้อยมากครับ แต่ตอนนี้มันก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง ถามว่าดีไหมก็ดีครับผม เพราะว่ามันจะได้มี energy ในการวิ่ง หรือการทำอะไรบางอย่างที่แบบเวลาเราตายแล้ว มันจะได้ไม่ต้องแบบเปลืองพลังงานเยอะ นี่ครับก็ประมาณ 50% อ่ะ ผมตีไป เห็นไหม ก็ประมาณนี้ครับ อัปเดตแรกๆ ในการดึงเซฟเก่ากลับนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะ ก็ในคลิปนี้ไม่มีอะไรครับผม ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว part 7ผมจะไปทำการเล่นต่อเลยแล้วกัน ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามนะครับผม ก็ใครมีปัญหานี้ก็ลองไปเช็คดูกันได้นะครับผม และอีกอย่างนะครับผมนะ ถ้าผมมีการอธิบายไม่เข้าใจยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ส่วนตัวผมก็ทำคลิปอะไรแบบแนวนี้ไม่ค่อยเก่งแหละ แต่ผมเห็นมีคนถามมาก็เลยคิดว่า <laughs> ทำเลยดีกว่าครับ เพราะว่าคนอื่นเขาจะได้แบบเข้าใจเลยทีเดียว จะได้ไม่ต้องแบบมาเม้นถามผมบ่อย เพราะว่าบางทีผมก็ไม่เห็นคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เจอกันใหม่กันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ